สวัสดีครับ วันนี้เรามา เจอกันที่ เช้านี้ที่อำเภอเทิง
ได้หลายเดือนแล้วเนี่ย พวกนี้เป็นช่วงมัน เนี่ยเข้าเนี่ยนะดอก เนี่ยเขาคนทำงานศิลปะครับก็ต้อง
สวัสดีครับ วันนี้ ป่ามาแอวตั้งในป่าหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามา เจอกันที่ เช้านี้ที่อำเภอเทิง เชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ เจ้านี่ก็มานั่งกินกาแฟตามปกติครับ มีกาแฟ แล้วก็ น้ำอัญชัน เพิ่มเติมมีเพื่อนมานั่งด้วย นิสัยดีครับ ไก่นิสัยดีครับมัน ผมเป็นคนชอบไก่ ชอบเลี้ยงไก่อันนี้มีหลายตัวเลยครับ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาเนอะ มันผมเลี้ยงถ้าชอบก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงได้ครับ มีเหลืองหางขาวมีไก่แจ้ไก่ป่า มีสปะ มีหลายอย่าง สปะนี่ผมมีขายเนอะ ใช้คำว่าสปะภาคเหนือเขาก็คือ หลากหลาย มีปะละคิดเตอร์ คือแบบมากมายอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอจิบกาแฟกัน ที่อุ้มนี่ก็เป็นนั้น ไก่ตอครับไก่ตอมีตัวหักเลยแหละตัวนี้นะสีมันงามดิ หัวปีน้องทางใดคงได้เลี้ยงไก่กันบ้องงูเนาะแต่ประเดี๋ยวไก่สวยงามมันนัก ไก่ต่างประเทศเขามานัก มี แต่น่องไก่นี่เห็นนักอยู่ น่องไก่นี่มีทั่วไปนะตามคาราโอเกะก็มีนะ หนุ่มๆกับดีไปแอวนักเนอน่องไก่ระวังคนใดที่มีเมียทำให้อย่าไปแอว ไปเสาะหาน่องไก่ไปได้นะ แต่เสาะไก่มาเลี้ยงก็ได้ วันนี้เจ้านี่ก็เบาสมองหน่อย เอาอย่าไป ไปกำลังไปส่งลูกไปโรงเรียนมา จริงก็เจอปัญหาหลายอย่างนะ รถติดผมก็มีอยู่ขนาดอยู่เทิงเลยนะรถติดนะ รอบนอกนะ มันทำถนนเนี่ยมันนี่ จะเปิดร้านกาแฟก็ไม่ได้เปิดเต้าบ่เดียวซื้อกาแฟดอยจ้างมา ได้ประมาณเดือนละ ซื้อมา2 กล่องก็ ได้ขายอะครับ มันเป็นฝุ่นผมมากินเนี่ยหมดอะเมียก็จมมัน กินกาแฟได้ขายก็มาเอามาให้เจ้ามันกินเนี่ยหมดอะ นี่กับน้องไก่นี่กะเอ้ยไอ้ กุ๊กไก่ เขาบอกน้องไก่อะไรได้ เดี๋ยวเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่น นะก็ อู้กันนานาสาระความรู้ทั่วไป นะฮะเพิ่นก็ทำถนนกันอำเภอเทิงช่วงนี้ทำถนน ก็มีฝนบ้างแต่วันนี้รู้สึกอากาศดี มีแดดออกเจ้าหน่อย เนาะ ก็ขอคือทุกคนรักษาสุขภาพไปแล้วกันนะ ช่วงนี้ถ้าใครได้มาคนต่างจังหวัดก็มาแอวได้เนอะเพราะว่าไอ้ ทางเชียงรายอย่างเงี้ยทางภูชีฟ้าอย่างอากาศหนาวละ มาทักทายมาแอวหาก็ได้ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เนี่ยครับ ลองฝากตัวกันแล้วกันเนอะร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เพจร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เนี่ยมีอะหยังปลอมนะ ใครเฮียนหนังสือก็มาติดต่อมาได้ใครเฮียนไอ้วาดรูปมาติดต่อมาได้นะครับ สอนกันเองสบายสบายเฮียนก็ผมอ่ะ เจ้ามีอย่างก็นั่งกาแฟเลี้ยงไก่เลี้ยง หมูเลี้ยงหมาไปเฮีย ส่งลูกเลี้ยงเลยสบายใจนั่นก็ทำงาน ปั้นงานบ้านของเราไปงานที่รับผิดชอบแต่ที่สำคัญต้อง บ่ได้ลืม หน้าที่ของตัวเก่าทุกคนมีหน้าที่ ต้องรับผิดชอบ พ่อก็มีหน้าที่ของพ่อ ภรรยาก็มีหน้าที่ของภรรยาลูกก็มีหน้าที่ของลูก ทุกคนก็มีหน้าที่ ก็ขอทุกคนทำหน้าที่ของเก่าก็ดีครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ ป่ามาแอวตั้งในป่าหน่อย เพราะว่า กำลังหาแบบแรงบันดาลใจเขียนรูป ต้องพอมดพอแมงพอหนูพอใน เนี่ยเดี๋ยวกำลังเสาะหาแรงบันดาลใจเนี่ยกำลังเสาะหาแถวเนี้ย ในป่าเนี่ยโมมจะมีแต่ใดมูเนอร์ เข้าใจแล้วครับคำว่าแรงบันดาลใจเนี่ย มันก็เป็นโอ้ อ๋อนี่เป็นบ้านร้างนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปเสาะหามันกัน เพื่อได้เจอแรงบันดาลใจที่ดีๆ อันนี้เป็นบ้านร้างร้างมาหลายปีแล้วครับ ผมบอกว่ามันจะมีอย่างตั้งไหนกันนะเนี่ย ก็น่ากลัวนี่เมื่อคืนนี่เวลาผมเข้ามานี่นะมันได้ยินเสียง คลกคกคักอะไรอย่างโมโหเนี่ย แต่ไอ้ผีของเมียเนาะ มันเป็นเรื่องดีเลวไหล ไปเจือก็เจือไปไอ้ว่าเจือกันแล้ว นะครับ เดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยวถ้าอย่างนี้ปะแล้วนี่นะ
อ๋อปลามดอยู่สองตัวไอ้ได้เขียนมดนะครับ เดี๋ยวคอยพอผลงานต่อไปแล้วกันเนาะ ไปเขียนมดสักสองตัวก่อน มดแดงไฟนะ เดี๋ยวก็มันก็ หมอฟักก็ได้ มีฟักกันแกนหนึ่งห้อยนะ เพื่อเขียนมดมากินมาฟักก็ได้ เพื่อได้แรงบันดาลใจที่ดีๆ นะ เนี่ยครับตอนนี้มันก็กำลังซ้อหาอยู่มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับที่หาแรงบันดาลใจที่จะเพื่อจะไปผลิตผลงานที่ดีๆเนี่ย งานผลงานศิลปะแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้ออกมาง่ายๆนะกว่ามันจะได้เนี่ยโอ้มันต้องกลั่นกรองออกจากใจเขา ในใจเขาเฮ้ย มันจะเป็นประมวลในความคิดก่อน ความคิดเสร็จนะ มันก็ต้องเอามา ใส่จินตนาการเนี่ยเข้าไปแล้วก็ รวบรวมสมาธิทั้งหมดที่มีอยู่ในจิตใจความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะมารังสรรค์บนผ้าใบก่อนที่จะเขียนลงไปก็ต้องมีการเตรียมพร้อมที่ดี นะ ก็คือมีการสเก็ตแบบ ร่างแบบที่สมบูรณ์ที่คิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์สำหรับเราและแปลกใหม่สำหรับ เราตัวแล้วก็คนอื่นที่มันจะเข้ามา เสพผลงานของเรา นะเอาไม่ใช่ว่าอย่างแปดๆเปื้อนๆปาดๆไปมันก็ไม่ใช่มันต้องมีติดไปติดมาด้วยมันมีคอนเซปต์ของเราเอง แล้วจากนั้นเราก็ถึงจะสามารถมีแบบอย่างเซตเราถึงสามารถรังสรรค์ได้ลงบนเฟรมได้ ใช่ไหมอันนั้นแหละมันเป็นผลงานชิ้นหนึ่ง แล้วมันกว่ามันจะได้ออกมาดีมันต้องกลั่นกรอง มันไม่ใช่เหมือนที่ว่า คิดปุ๊บทำปั๊บได้ มันผลงานแต่ละชิ้นมันใช้เวลา บางชิ้นก็เป็นแค่อาทิตย์บางชิ้นก็ เป็นเดือนบางชิ้นก็เป็นปี นะ มันต้องมุ่งมั่นและผลงานแต่ละชิ้นมันก็มีราคานะฮะมันไม่ใช่ว่า เขียนออกมาแล้วจะ บางชิ้นก็ไม่ได้ขายแต่มันมีค่าทางจิตใจนะ ยังได้ก็ มีอย่างที่ใครสนใจเกี่ยวกับงานศิลปะก็โทรมาหาก็ได้เพราะผมก็สอนพิเศษด้วยนะ โอเคนะครับ อิดเงา เนี่ยใครว่าเนี่ยนะบ่ฮู้นะนี่นะ เฮ้ยถ้าเข้าก็จะได้มานี่ก็ เราต้องไปบุ๊กไปตีมาก็จะได้หลายเดือนแล้วเนี่ย พวกนี้เป็นช่วงมัน เนี่ยเข้าเนี่ยนะดอก เนี่ยเขาคนทำงานศิลปะเขาก็ต้องทำนะ การงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เราสามารถที่เลี้ยงอาชีพเราได้เนี่ย ยิ่งยุคเศรษฐกิจนี้นะครับ โอ้ยหาเงินก็ลำบาก หาเงินก็ยาก แล้วเขาก็เนี่ยเขาเนี่ยอะไรอ่ะวิธีการ มีนามีให้ ต้องลงมือด้วยขยันนี่ก็เข้าก็จะได้มาแต่ละเม็ดนี่เรื่องง่ายๆนะ เนี่ยเราทำงานศิลปะเราไม่ใช่วัน วันนั่งได้วาดรูปอย่างเดียวไม่ใช่ยุคสมัยนี้ เขาก็ต้องมีเวลาส่วนหนึ่ง ทำงานด้านอื่นเนี่ยอย่างเช่นนั่นเป็น อาชีพพื้นฐานของเจ้าไร่เจ้านาของพ่อของแม่เขาเนี่ย เขาต้องเนี่ยให้มัน เต็มที่อ่ะ มีข้าวกิน มีเลี้ยงมีอาหารการกินเลี้ยงครอบครัว เอาจะไปรอแต่เงินเดือนได้คุณ มนุษย์เงินเดือนก็เหมือนกัน เสาร์อาทิตย์อ่ะคุณมีเวลาคุณจะมา เนี่ยทำคุณจะได้บอกว่าตายอันที่อู้นี่ว่าเป็นห่วงเนี่ย ยุคสมัยเนี่ยโอ้ยอันยังก็แป้ง เข้าของแป้งทุกอย่างเจ้าไร่เจ้านาเขาเนี่ยเข้าขนาดเนี้ยมาขนาดเข้าก็ถูกแต่ผมไม่ได้เนี่ยขายนะที่ผมไม่ไว้กินไปนะไม่ต้องไปซื้อเปิ้ล เข้าไม่ได้ไม่ต้องไปซื้อเลย นะครับ ต้องความขยันเท่านั้นเนี่ยขนาดเลี้ยงแมวแมวก็ยังกินข้าว ปลาทูผมเตือนไปลากกินปลาทูประมาณนี้นะ เนี่ย แต่วันนี้เป็นกูซี่กับแฟนผมเนี่ยนี่นะ นอนกับแฟนผมเกือบทุกวันอะ นะเอาทำงานศิลปะเขาก็ต้องทำงานอย่างอื่นเปลี่ยนด้วย อาชีพอื่นก็เหมือนกันนะ คนทำงานหินคนทำงานศิลปะคุณต้องลุยทุกอย่างได้ เขียนรูปเป็นปั้นงานเป็น บ่ย่อท้อต่อความยากลำบาก อุปสรรคต่างๆแค่ขี้ปะติ๋ว ขอมีความนี่มาอยู่ที่ใจ นะผมไม่ได้เฮียนมาแล้วไอ้ทำเข้าเนี่ยปลูกเข้าเนี่ยแต่ก็ยังทำได้ ผมเฮียนจบศิลปะมาแต่ผมก็ยัง มานั่งเนี่ยก็มาตากเข้าเนี่ย เข้าลงตากนะถ้ามาตากกินไม่ได้มันจะออกหนาวออกหาหมดเนี่ย นะครับฝากไปตัว ละออนรุ่นหลังด้วยเหมือนกัน ไม่ขี้ข้าน ขยัน มีหน้าที่เฮียนหนังสือเฮียนแต่ ถ้าบ่อยากมัน ปลูกข้าวปลูกน้ำกินเองอ่ะ คุณก็ต้องเฮียนหนังสือเก่งๆนะ ไอ้ ฝากถึงคนทำงานศิลปะด้วย ไม่ใช่มัวแต่วันแต่แอคอีโก้ไปวันๆนะตั้งใจทำงาน โอเคเพื่อได้เป็นอาชีพเรื่องตัวเขาใช่ไหมน้องแมว เดี๋ยวขอตากเข้ากันโอเค
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ